ครับสวัสดีครับคุณครูและนักเรียนนะครับอย่างที่ เราได้ทราบนะครับมาสเตอร์นิรุตได้กรุณาบอกไปแล้วว่าวันนี้เราเป็นกรณีพิเศษที่ให้นักเรียนทุกระดับชั้นมาเข้าแถวพร้อมกัน นะครับเนื่องจากก็ทางโรงเรียนก็ได้ให้ความกรุณากับทางสมาคมศิษย์เก่าที่จะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของการแสดงดนตรีคลาสสิกการกุศล แล้วก็เนื่องจากว่า หนึ่งในสี่ที่ จะเป็นผู้มาแสดงในวันนั้นก็เพิ่งเดินทางกลับจากประเทศออสเตรียมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นั้นก็เลยบอกว่าถ้ามีเวลาอยากจะให้มาพูดคุยกับพวกเรา นะครับแนะนำอะไรบางอย่างนิดหน่อยเพื่อเชิญชวนด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะดูว่าเขาจะ ประชาสัมพันธ์อะไรยังไงแค่ไหนตั้งแต่การอยู่ที่นี่แล้วก็จนมาปัจจุบันที่ประสบความสำเร็จด้านดนตรีนะครับขอให้พวกเรา พี่ๆน้องๆได้ปรบมือต้อนรับคุณชัยพงษ์ทองสว่างนะครับเซนต์ดอมินิกรุ่นสามสิบเอ็ด
สวัสดีครับน้องๆชาวเซนต์ดอมินิกทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคณะอาจารย์ของโรงเรียนเซนต์ดอมินิกด้วยนะครับก็ขอบคุณโรงเรียนเซนต์ดอมินิกมากนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาแบ่งปันประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้ทางด้านดนตรีโดยการได้มาจัดแสดงคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะฮะที่โรงเรียนเซนต์ดอมินิกนะครับ ผมเรียนที่เซนต์ดอมินิกตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก จำได้ว่าตั้งแต่ครูสายหยุดอาจารย์สายหยุดเป็นอาจารย์ประจำชั้นจนถึงมาสเตอร์สังเวยและมาสเตอร์สุธีในชั้นม หก นะฮะ ก็เรียนมาทั้งหมด สิบสอง ปีก็มีความรักความผูกพันกับโรงเรียนมาก ก็ทุกๆปีที่ผมจบไปคือผมไปเรียนเมืองนอกมาตั้งประมาณ เจ็ด ปีแล้วก็ทุกปีที่กลับมาเมืองไทยก็จะมาเยี่ยมโรงเรียนทุกปีก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ว่าก็ยังเห็นว่าโรงเรียนเราเนี่ยก็ยัง เป็นโรงเรียนเซนต์ดอมินิกเหมือนแต่ก่อนซึ่งผมก็มีความรักความผูกพันมากนะฮะก็เลยอยากจะมาจัดแสดงคอนเสิร์ต ครั้งนี้ให้กับน้องๆนะฮะก็หลังจากผมสอบเอนทรานซ์ หลังจากจบม หก ก็ได้เอนทรานซ์เข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาเรียนไปสิบปี พอจบแล้วผมก็ไปทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนต่อ master degree ทางด้านดนตรีที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ คือแม้ว่าช่วงที่ผมเรียนเนี่ยจะเรียนหนักก็ตามก็ยังหาเวลามาซ้อมเปียโนได้เสมอแล้วก็ อย่างเรียนที่วิศวะเนี่ยก็หนักกว่าเรียนม หก มากแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าแบบทุกคนที่แบ่งเวลาถ้าใครที่มีใจรักดนตรีเนี่ย ผมคิดว่ายังไงก็จะ หาเวลาซ้อมเปียโนได้ก็อยากจะมา สร้างแรงจูงใจให้กับน้องๆทุกคนนะฮะที่อยากจะทำงานแผ่นเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือกิจกรรมอื่นๆก็ตามอยากจะให้หาเวลามาทำกิจกรรมที่มีประโยชน์เพื่อสร้างสรรค์นะฮะเพราะผมเชื่อว่าดนตรีเนี่ยเสริมสร้างการพัฒนาทางสมองอย่างดีเลยนะฮะการฟังดนตรีคลาสสิกเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยน่าจะมีผล ให้สมองพัฒนาได้ดีหรือถ้าใครที่เล่นเนี่ยก็เป็นการฝึกทักษะที่ดีเพราะว่าจะมีทักษะตั้งแต่สมองปลายนิ้วหรือว่าสายตาที่จะต้องอ่านโน้ตใช่ไหมฮะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้น้องๆทุกคนที่มาที่สนใจนะฮะ มาลองฟังดนตรีคลาสสิกวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เวลา ห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่งนะฮะที่หอประชุมโรงเรียนนี่แหละครับโดยผมจะได้ มาแสดงกับอดีต กับศิษย์เก่าโรงเรียนเซนต์ดอมินิกประมาณสามท่านนะฮะ ก็จะเลือกบทเพลงคลาสสิกที่ฟังไม่ยากมากอาจจะเป็นบทเพลงที่น้องๆอาจจะคุ้นหูก็ได้นะฮะแล้วก็มีเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยนะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีนี้นะฮะ ก็จะมีนักร้องนักเชลโลมาร่วมเล่นด้วยแล้วผมจะเล่นเปียโนนะฮะซึ่ง เพลงที่ผมจะเล่นก็จะมีของอาจารย์เฮนรี่ ทาวแบร์กแล้วก็ลิส ทาวแบร์กเป็นนักเปียโนที่น้องๆอาจจะไม่รู้จักกัน นักเปียโนท่านนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมากแล้วในช่วงที่เขาไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกาเนี่ยเขาได้เล่นคอนเสิร์ตในโรงเรียนหลายครั้งมากอย่างตอนนึงเขาอาจจะเล่นคอนเสิร์ตสามครั้งตอนกลางวันเล่นที่โรงเรียนตอนบ่ายเล่นให้กับ High Society Person แล้วก็ตอนเย็นก็เล่นเป็น Public Concert แล้วทุกครั้งที่เขาเล่นคอนเสิร์ตที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะชอบมากเลยเพราะว่ามีนักเรียนเด็กๆที่ ถือว่ายังเป็นอยู่ในวัยที่กำลังพัฒนามาดูเป็นพันๆคนเลยคือ เหมือนกับว่าเป็นการจัดแสดงคอนเสิร์ตเพื่อปลูกฝังเยาวชนให้มา สนใจในดนตรีนะฮะ แล้วระหว่างที่ผมอยู่ที่เวียนนาเนี่ยผมก็มีโอกาส ได้ฟังคอนเสิร์ตบ่อยมากแล้วผมคิดว่าในประเทศออสเตรียโดยเฉพาะในเมืองเวียนนาเนี่ยมีเขาถือว่าวัฒนธรรมดนตรีคลาสสิกเนี่ยเป็น สิ่งที่สำคัญมาก เขาจะมีบัตรคอนเสิร์ตหลายราคามากนะฮะตั้งแต่บัตรราคาแพงมากใบละประมาณเกือบหมื่นบาทอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีบัตรราคานักเรียนซึ่งสำหรับนักเรียนผู้ที่อาจจะยังไม่ได้ทำงานมีเงินเก็บไม่มากนะฮะ ซึ่งผมก็มักจะซื้อบัตรนักเรียนไปเข้าชมคอนเสิร์ตเป็นประจำนะฮะด้วยเหตุนี้ผมก็เลยอยากจะ ให้โอกาสนี้กับน้องๆก็คืออยากจะให้ผมก็เสนอทางอาจารย์ที่เซนต์ดอมินิกว่าน่าจะมีบัตรราคานักเรียนด้วยนะฮะเผื่อว่านักเรียนคนไหนผมคิดว่านักเรียนเนี่ยยังไม่ได้ทำงานใช่ไหมฮะ แล้วก็อาจจะมีเงินเก็บไม่เยอะก็จะเสนอให้มาสเตอร์มีบัตรนักเรียนเป็นราคาสามร้อยบาทนะฮะ ก็สามารถ สั่งจองได้ภายในวันอังคารที่สิบเก้ากรกฎาคมนะฮะสำหรับนักเรียนผู้ผู้สนใจนะฮะก็ติดต่อ ได้เลยนะฮะแล้วรายได้ทั้งหมดจากคอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็จะ มาช่วยโรงเรียนคือเราจัดคอนเสิร์ตเพื่อมาช่วยโรงเรียนโดยที่จะมีการสร้าง หอประวัติศาสตร์แห่งโรงเรียนเซนต์ดอมินิกนะฮะ แล้วก็สำหรับอาจารย์ทุกท่านที่สนใจนะฮะ ด้วยความสำนึกใน บุญคุณของอาจารย์ที่ได้สั่งสอนผมมาเป็นเวลา สิบสอง ปีนะฮะ ผมก็อยากจะเรียนเชิญอาจารย์ทุกท่านมารับฟังโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะถ้าอาจารย์ท่านใดอยากจะบริจาคเงินก็แล้วแต่ นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆแล้วก็คณาจารย์ทุกท่านนะฮะที่ให้โอกาสผมได้มา ช่วยโรงเรียนในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
นะครับก็ขอบคุณ ตั้งใช่ไหม ชื่อเล่นอยู่ตอนนี้ ก็นะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราจะฟังดนตรีคลาสสิกข้างนอกเนี่ย บัตรก็แพงสำหรับคนไทยนี่ก็แพงจริงๆแล้วคิดว่าโอกาสที่จะมีการแสดงในโรงเรียนแบบนี้น้อยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอุตส่าห์ว่าเขาจะขออย่างที่เขาบอกนะบางทีก็อาจจะพูดค่อนข้างเร็วนิดหน่อยเพราะนั้นอย่างที่เขาได้บอกพวกเราเมื่อสักครู่นี้ เป็น โอกาสพิเศษนะภายในวันอังคาร นะครับหมายความว่าเดี๋ยวเย็นนี้กลับไป ลองลองคิดใหม่ แล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่ว่า อยากอยากฟังเพลงอยากฟังดนตรีคลาสสิก เขาคงบอกแล้วว่าไม่ใช่เพลงที่ฟังยาก บางคนบอกว่าฟังยากแต่ไม่เคยรู้จักไม่เคยเริ่มที่จะฟังก็เลยคิดเอาเองว่าฟังยาก จริงๆไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่สนใจ นะครับ เย็นนี้กลับไปถามผู้ปกครอง ขออนุญาตแล้วก็บอกว่าลดราคาพิเศษคนเล่นมาประชาสัมพันธ์ให้เองเหลือสามร้อยบาท แจ้งภายในวันอังคารที่สิบเก้า จบวันอังคารที่สิบเก้าก็ราคาปกติ มีเท่าไหร่ก็ภายในวันอังคารที่สิบเก้า มาแจ้งพร้อมสตางค์ อย่าแจ้งปากเปล่า นะก็ถือสตางค์มาด้วยมาที่คุณครูประจำชั้นคุณครูประจำชั้นก็จะจดชื่อไว้ เพราะว่านี่เป็นเป็นรายการพิเศษว่าในชั้นของคุณครูนั้นมีใครบ้างกี่คนก็คุณครูก็ส่งไปที่การเงินปกติ และเดี๋ยวทาง สมาคมสังคมวิชัยก็จะไปประสานว่ามีบัตรพิเศษเนี่ยมีใคร หรือไม่ก็ครูก็เอาชื่อไว้แล้วก็เอาบอกเวลานั้นก็จะเอาบัตรไปให้ตรง นะเพราะบัตรราคาพิเศษก็อย่างหนึ่งบัตรที่ผู้ปกครองได้แจ้งไปตอบรับมาแล้วก็จะต่างหาก นะครับ แล้วก็อย่างที่เขาบอกตอนสุดท้ายก็คือ รายได้ทั้งหมด ไม่ได้หักอะไรเลย แล้วก็ให้โรงเรียนเพื่อทำห้องประวัติศาสตร์ในโอกาสฉลอง ห้าสิบ ปี เพราะฉะนั้นสี่คนที่เราเห็นจากป้ายประชาสัมพันธ์ที่เป็นศิษย์เก่าเซนต์ดอมินิกทั้งหมด ได้ พร้อมใจกันและก็ตั้งใจมาทำงานนี้โดยที่ไม่ได้ ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะแม้แต่ธัญพงษ์เองก็อย่างที่ทราบนะครับก็เพิ่งกลับมาจากออสเตรียสัปดาห์ที่แล้วค่าเครื่องบินก็ไม่คุ้มแล้ว และเดี๋ยวสิ้นเดือนก็ต้องกลับไป นะครับแต่ว่าพวกเหล่านี้แหละคือคนที่มี ภาษาอังกฤษเรียกว่า sense of belonging เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ออกแรงนะเรามาเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆซึ่งกันและกันแล้วก็ ร่วมกันทำบุญด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นโอกาสสำคัญที่คิดว่าจะมีไม่บ่อยครั้งนัก นะครับขอบคุณคุณครูที่จะกรุณาช่วยประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ท่านผู้ปกครองได้ แจ้งความจำนงซื้อบัตรมาแล้วแล้วก็ที่จะไปบอกผู้ปกครองสำหรับร่วมในกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ขอบใจธัญพงศ์อีกครั้งที่วันนี้ได้สละเวลามาเดี๋ยวก็ต้องไป ไปบรรยายแล้วก็ไปเล่นที่สถาบันเกอเต้นะครับกลับมานี่ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกิจกรรมนี้ของทางสมาคมศิษย์เก่า ไว้ใน น้ำใจดีของพวกเราทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
นักเรียนทำความเคารพ